ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวแผนแท็กติกนะครับ 4-2-2-2 นะที่ใช้ขึ้น rank Super Champion กันนะครับก็แผนนี้ปรับมาตั้งก่อนจะเล่นแผน 4-2-2-1-1 นะที่มีกลางรุกนะแต่คราวนี้ลองปรับมาเล่น 4-2-2-2 ถือว่าเข้ามือมากเลยนะแบบพอปรับเข้ามือปุ๊บก็ขึ้น rank รัวๆเลยนะครับนะก็ขึ้นมาจนถึง Super Champion ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดู rank กันนะตอนนี้ เหลือขึ้นมากับเพิ่ง re-rank ไปล่าสุดนะเหลือ 21 วันนะ21 วันนะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะแต้ม 2,787 นะครับนะก็อยู่อันดับ 39 ยิงขึ้นมาทีแรกอยู่ประมาณอันดับ 30 เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะยิงได้ 150 คือแผนนี้ 4-2-2 จะเป็นแผนที่แบบว่าเกมรุกดีแต่กลางกับหลังมันจะรั่วๆหน่อยต้องเน้นการที่แบบว่าบังคับดีๆหน่อยนะครับถึงจะแบบว่า จะไม่ค่อยหลุดเนาะกองหลังเนาะ โอเคนะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแผนแท็กติกดีกว่านะว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับทีมเป็นยังไงไปดูกันไป โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันในหน้าแผนแล้วนะครับก็แผนที่ใช้นะครับ 4-2-2-2 นะ ก็ประมาณนี้เลยนะเป็นแบบว่าปีกเป็น LAM กับ RAM เนาะเพราะว่ามันจะได้คือแผนเนี้ย ถ้าปีกเป็น LM RM กลางมันจะโล่งมากเลยนะต้องเล่นเป็นปีก LAM กับ RAM เนาะแต่คือเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวถ้าแผนนี้ไม่เข้ามือเดี๋ยวดูทรงก็ต้องไปเล่นแผนที่มีกลางรุกเหมือนเดิมนะครับนะ โอเค ก็กองหน้าจริงๆนะครับใช้เป็นอองลีนะกับ ชาบมกึนนะแต่ตอนนี้คือโดมันตีติดบวก6ไงก็เลยเอาโดมาเป็นตัวจริงก่อนนะแล้วค่อยเปลี่ยนสำรองเป็นชาในครึ่งหลังอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่เลยนะโดคือมันโกงอยู่แล้วคือใน ที่จริงคืออยากได้โดเป็นบวก7อ่ะคือแบบมันจะ แม่ง stat โกง stat เยอะกว่าอองลี ICON บวก5อ่ะโดบวก7อ่ะนะคืออยากได้มากนะครับแต่ว่า มันตียากนะคือตอนนี้บวก6ก็ถือว่าก็เก่งแล้วนะครับโรนัลโดนะครับอองลีก็เป็นตัวที่เพิ่งตีติดมาล่าสุดนะแล้วแม่งโคตรเร็วเลยนะแบบทะลุช่องนี่คือตัดหลังนี่คือหายเลยไม่ต้องตามเลยนะอองลีนะครับนะ โอเคนะที่ใช้สองกองหน้าก็จะเป็น2คนนี้ก่อนเนาะ พลังแฝงก็ประมาณนี้นะครับ2คนนี้นะโอเคเนาะ แล้วก็ปีกสองข้างก็เป็นยูเซกับเน็ตเวทเหมือนเดิมนะแต่ขยับมาเป็นจากปีกเป็น LAM กับ IAM แทนนะครับนะก็เหมือนฮุบเข้าในมา ร่วมเล่นแดนกลางสักนิดนึงนะเพราะว่าแผนนี้แดนกลางมันโล่งนะครับก็ ใช้เป็น2คนนี้นะก็โกงอยู่แล้วนะไม่ต้องอธิบายสรรพคุณนะครับ โอเคพลังแฝงก็เปลี่ยนยูเซนี่คือจากจริงๆจะใช้เป็นเหมือนเน็ตเวทนะมีเข้าปะทะกับปั่นเนาะแต่ยูเซนี่คือมันสามารถไปเล่นแผนนี้แผน เอายูเซสลับไปเป็นหน้าคู่ตรงนี้ได้นะแบบเล่นตรงไหนก็ได้นะที่เป็นหน้าคู่นะก็เลย ตัวที่สามารถเล่นปีกเล่นหน้าได้ก็จะใช้เป็นพลังแฝงนี้นะเป็นเข้าปะทะกับแทรกซึมไว้ด้วยนะเผื่อไว้นะปีกก็มีแทรกซึมได้เพราะว่ามันจะช่วยแบบว่าพอแทรกซึมติดมันจะวิ่งขึ้นไปเลยแล้วเราก็ตักข้ามให้ประมาณนั้นนะครับ คือมันถ้าจะเล่นทั้งหน้าทั้งปีกต้องใส่พลังแฝงแทรกซึมไว้ด้วยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้คือเน็ตเบ็ดเรารู้อยู่แล้วว่ามันเน็ตเบ็ดมันไม่สามารถเล่นหน้าได้แล้วก็ใส่กระทิงกับปั่นไปเพราะไม่ต้องมีแทรกซึมประมาณนั้นนะครับ โอเคกลางรับก็เป็นกุลิตกับเอฟเฟนแบกเหมือนเดิมนะคู่นี้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายเหมือนเดิมเพราะมันคู่เดิมนะครับ <laughs> เก่งเหมือนเดิมนะ โอเคเนาะพลังแฝงประมาณนี้ แบ็กสองข้างก็เปลี่ยนนะเพราะ FP เพิ่มเป็น220นะครับล่าสุด FP เพิ่มแล้วนะลืมเลยนะครับ ก็จะเป็นโมจิก้านะ PTB นะครับบวก8กับเอ็มบาบูนะคือโมจิจริงๆตรงแบ็กซ้ายนี่จะเป็น TO 19A หรือปีไลท์ก็ได้นะแต่ว่าเห็นโมจิก้า TB มัน stat ความเร็วมันดีมากเลยนะก็เลยเอามาเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะโมจิก้านะครับ นะในตลาดก็มีขายด้วยนะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะความเร็วดูดิคือบวก8เวลตัน112นี่คือเป็นแบ็คที่เร็วมากนะสำหรับ FP8 นะครับนะโมจิก้าเนาะ ประมาณนี้นะครับพลังแฝงก็กลับตำแหน่งกับเข้าปะทะเหมือนเดิมนะแค่นี้นะโมจิก้านี่ใส่เปิดบอลให้ไปด้วยนะ โอเคเนาะ กองหลังนะครับเปลี่ยนคู่เหมือนกันนะเป็น ฟานไดคู่กับโกนาเต้21U นะบวก7เลยทีเดียวนะเพิ่งไปได้มานะก็ถือว่า โกงนะครับโกนาเต้นี่คือทรงเดียวกับฟานไดเลยแต่ข้อเสียโกนาเต้อย่างเดียวคือพลิกตัวช้านะที่เหลือเหมือนฟานไดหมดเลยนะเรื่องความเร็วการความแข็งแกร่งการเข้าปะทะการเบียดนี่คือสุดๆเลยนะเรื่อง คือมันคือโคลนนิ่งฟานไดเลยนะแต่ว่าแค่คล่องตัวน้อยกว่าฟานไดนะฟานไดมันรู้สึกว่าตัวใหญ่ก็จริงแต่คล่องตัวพลิกตัวมันดีกว่านะครับแต่โกนาเต้รู้สึกว่าพลิกตัวช้านะความรู้สึกนะข้อเสียข้อเดียวเลยที่เหลือแม่งเก่งหมดเลยนะโกนาเต้ นะครับก็ <coughs> พลังแฝงแต่เป็นประมาณนี้แล้วกันงูกับตำแหน่งเนาะประมาณนี้กองหลังต้องมีงูเพราะแบบช่วยให้แบบเข้าแน่นขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ ผู้รักษาประตูก็ตอนนี้ใช้เป็นเอดูอาร์เมนดี้นะ FP เพิ่มมาเป็น9ก็ถือว่าเหนียวขึ้นนะเมนดี้นะครับ เหนียวขึ้นแบบจากเดิมจากตอนก่อน FP 7อ่ะมันรู้สึกว่าโดนยิงง่ายไปหน่อยแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า ช็อตดุดเดี่ยวมาดวลนี่คือมันก็เซฟเยอะขึ้นนะสำหรับเมนดี้นะครับเนาะ พลังแฝงประตูก็ประมาณนี้นะครับโอเค เป็นตัวจริงของเรานะแผน 4-2-2-2 ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เปลี่ยนหลายตัวเลยเพราะ FP เพิ่มเป็น220ด้วยนะครับก็เพิ่มหลังเพิ่มแบ็คไปเนาะ ประมาณนี้ใครที่แบบ FP เหลือๆเนี่ยเอาประตูเป็นปีท็อปได้ใช้เมนดี้สัก 20U ได้เลยนะถือว่าได้เลยนะ เมนดี้ 20U คูตัว LH อะไรประมาณนั้น FP 16อ่ะประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะสำรองก็จะมีชานะครับเอาไว้สำรองกองหน้าทั้งสองคนนี้นะ ชาก็รู้ๆกันอยู่แพทนี้แม่งโกงมากนะทะลุช่อง นะครับ ตอเลสก็ได้อยู่นะตอเลสเดี๋ยวว่าอนาคตจะเปลี่ยนเป็น ICON นะครับเพราะว่าแพทนี้มันก็ทะลุช่องดีเหมือนกันนะอัปเกรดจาก EBS เป็น ICON บวก5เนาะ เดลเปโลนะครับก็ยังเล่นตรงปีกสองข้างนี้ได้เหมือนเดิมนะเดลเปโลนะครับกาก้าก็เล่นได้นะเพิ่งตีติดบวก5มานะก็เล่นได้อยู่นะครับกาก้า นะครับ patch รอให้ patch เป็น patch ที่เล่นกลางรุกก็กาก้าก็ไปเล่นได้เหมือนกันนะสำรองเดอะบอยประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้คือมันเล่นได้นะริมเส้นสองข้างตรงนี้มันเล่นได้หมดนะกาก้าซอนก็ เล่นได้หมดเลยนะปีกสองข้างเล่นหน้าเป้าได้เล่นหน้าคู่ได้นะซอนนะครับถือว่าสารพัดประโยชน์ก็เลยใส่แทรกซึมให้ไปด้วยนะครับซอนเนาะประมาณนี้ บาสเตียนนะครับกับบัลลักนะจริงๆ บาสเตียนก็เก่งนะบัลลักก็เก่งนะครับป็อกบาที่มีอยู่ทีแรกก็เก่งนะแต่พอบาสเตียนตีติดก็คงต้องเป็นบาสเตียนนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะ ก็สำรองเดอะบอยจริงๆก็เดอะบอยเล่นจะเล่นปีกสองตรงเนี้ยเล่นปีกสองข้างตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เลยไม่ค่อยเอาไปเล่นนะเพราะเดอะบอยมันไม่ใช่ตัวที่มีความเร็วขนาดนั้นนะครับ เนาะแต่ถ้าแบบว่าตัวหัวตรงจริงก็อาจจะเล่นได้อยู่นะแต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะถ้าเดอะบอยไปเล่น LAM กับ RAM นะครับ มันก็เล่นได้แหละแต่แบบไม่ค่อยแนะนำนะเคยลองเล่นแล้วมันไม่ไหวนะครับก็เป็นสำรองต่ำลงมาอีกนะเพราะว่าพวกกาก้าพวกอะไรนี้น่าจะดีกว่านะครับ มอลดีนี่ ICON ก็ไว้สำรองเหมือนกันนะเวลานักเตะ SP เหลือก็เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนมาแล้ว SP เหลือก็มาดินี่ได้นะครับ เปลิซิตนะครับลูนี่มีทำ full ICON ไว้อีกทีมด้วย นะครับก็เล่นได้เหมือนกันทั้ง meta ทั้ง ICON นะครับไพรเวอร์ไลกาดโซคาเตสอะไรพวกนี้นะ คอนด็อกเบียนะครับเล่นได้หมดนะเอสเซียงนะครับ เปอร์ตีลูดิเกอร์วีดิตอะไรอย่างงี้นะ จิโนล่าซีดานนี่ก็ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะก็เลยเอามาเป็นสำรองตรงนี้นะครับ <laughs> โจโกเมสนี่ก็สำรองโกนาเต้เลยนะแม่งคือถ้าโกนาเต้หัวโตก็ต้องโจโกเมสแน่นอนนะเพราะว่า FP มันใกล้ๆกันและความเร็วดีเหมือนกันนะช่วงนี้คือแบบหลังริเวอร์นี่แม่งเก่งหลายตัวนะคือ ส่วนมากจะเล่นหลังริเวอร์เลย นะครับกองหลังเนี่ยโตแคมเบลเคียซ่ายอเรนเต้อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับ รูดิเกอร์ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ FP มันเพิ่มไงก็รูดิเกอร์มัน16มันก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเนาะ จริงๆก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะลาปอกก็ เล่นได้เหมือนเดิมนะครับนะ ฟานไดป็อกบาวาลานี่ก็เหมือนเดิมนะครับไว้เปลี่ยนได้ ตัวสำรองก็คูตัวแบ็กก็เทโอนะ FP เหลือก็ใส่เทโอไปแทนประมาณนั้นนะครับ แคสตีวอลเกอร์ก็ FP มันเพิ่มไงก็เลยใช้แบ็กที่ FP เยอะขึ้นมาหน่อย78 90 ประมาณนี้นะ คาเยมเบ้เอ็ดวินซูล่าโมจิก้าประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับสำหรับทีมนี้นะ แท็กติกทีมกันนะที่เราใช้นะเป็นแผน B แท็กติก2นะใครอยากก๊อปก็พิมพ์ชื่อก๊อปได้เลยนะครับนะ ก็เป็นตั้งเป็นประมาณนี้70 55นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ตรงเกมรุกนี่เป็น60 60แล้วก็40นะครับก็ถือว่า ลองไปปรับมาดูก็ถือว่าเล่นได้เลยนะเพราะว่าการเข้าทำมันแบบว่า เข้าทำต่อบอลข้างในชิ่งกันตรงนี้ก็ได้หรือจะออก หรือแบบต่อบอลไปอยู่ปุ๊บปีกเติมก็ตักให้ปีกแล้วปีกก็สามารถเปิดเข้ามาได้นะเพราะจะมีกองหน้าเรา2ตัวไงก็จะมีตัวเนี้ยอ้อมมาหม่งได้นะครับประมาณนั้นนะต่อได้ทะลุช่องได้นะเปิดได้ประมาณนี้นะแผนนี้ถือว่า ไปได้หลายทางนะทำให้แบบว่า ก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะเพราะ มันเข้าทำได้หลายรูปแบบประมาณนั้นนะครับนะเกมรับก็ตั้งประมาณนี้เลยหุบไปเล่นเกมรับช่วยกันเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะแท็กติกนะครับแท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะเกมรุกด้วยนะครับช่วยกันนะครับก็ขึ้น3แล้วก็ ลงมาช่วยเกมรับนะครับประมาณนี้นะ คร่าวๆประมาณนี้นะแผนนะครับก็แท็กติกทีมก็ดูหมดแล้วบทบาท ก็ดูไปด้วยแล้วกัน <laughs> นะครับเมนดี้มี leadership แล้วเหรอเพิ่งรู้เลยนะ อองลีจุดโทษนั้นเน็ตเวทก็เปิดมุมไปอองลีฟรีคิกได้นะ ฟรีคิกดีด้วยนะ126เลยนะอองลีนะครับแต่ไม่ค่อยได้ยิงฟรีคิกหรอกนะเล่นสั้นซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคประมาณนี้นะสำหรับแผนแท็กติกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์แผนนี้กันนะว่ารูปแบบการเล่นมันเป็นยังไงนะครับผมนะ ไปดูกันปะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การเล่นของแผนนี้กันนะแผน 4-2-2-2 นะครับก็เป็นการแบบว่าการเข้าทำมันได้หลายรูปแบบนะทั้งเปิดมงก็ได้นะมีบางช็อตนี่สามารถเปิดได้ด้วยนะส่วนมากจะเป็นการต่อบอลนะครับแล้วก็ หาตัวทะลุช่องประมาณนั้นนะก็แบบสมมติเห็นไหมแผนนี้คือแบบ เราขึ้นไม่ได้แล้วก็ถ่ายออกไปเรื่อยๆนะซ้ายขวาแล้วพอมีช่องปุ๊บเราก็ยัดเข้ามาแล้วให้ริมเส้นที่ยูเซเนี่ยเข้าทำเลยแล้วก็ยิงเข้าไปนะประมาณนั้นนะครับ คือแบบว่าก่อนหน้าคือก่อนจะเข้าถึงตรงนี้คือถ่ายซ้ายถ่ายขวาไปเรื่อยๆต่อค่อยๆถ่ายบอลออกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีช่องให้จ่ายเข้าในเองนะครับ นะช็อตนี้ก็สวนกลับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะแบบตัวเรากองหน้าเราความเร็วไง ก็เนี่ยพอจ่ายปุ๊บข้างในตันข้างบนตันก็ให้ข้างล่างครับที่เน็ตเวทแล้วพอมีตัวข้างในก็เปิดเข้าไปนะแต่ช็อตนี้ก็ นะยิงไม่เข้าเองนะครับ แต่มาช็อตนี้ก็ขึ้นมาครับเนี่ยต่อบอลพยายามถ่ายบอลไปเรื่อยข้ามฟากมั่งยัดเข้าในเนี่ยพอมีช่องเราก็ยัดเข้าในแล้วเห็นข้างบนเติมเราก็ตักข้ามไปเห็นปะ แล้วก็เปิดได้เลยแล้วก็หม่งได้นะครับคือช็อตเนี้ย ช็อตไหนที่ข้างบนเติมมาเมื่อไหร่แล้วข้างล่างที่อย่างอองลีนะสอดเข้าไปข้างในกรอบอ่ะเราสามารถเปิดได้เลยแล้วก็จะได้หม่งประมาณนี้นะครับแผนนี้นะ เนี่ยเราต่อไปเรื่อยครับเนี่ยเน็ตเวดเข้าในโรนโดออกข้างมันจะแบบว่ากองหน้าจะออกข้างบ้างแล้วปีกเราจะหุบเข้าในประมาณนี้มันช่วยกันต่อบอลได้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะถ่ายไปเรื่อยๆครับซ้ายขวาไปเรื่อยๆแล้วพอมีช่องข้างกลางเขายัดเห็นปะ แล้วเนี่ยพอชิงกันปุ๊บอองลีทำช่องหลุดแล้วแล้วก็ยิงเข้าไปครับ น่ะมันก็ดูแบบว่า ยุ่งยากนิดนึงนะแต่ก็คือ ต้องใช้ความแบบว่าใจเย็นนะครับแบบค่อยๆต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวช่องมันจะเกิดเองนะครับ เนี่ยเราก็เห็นไหมถ่ายข้ามฟากมาถึงตรงนี้เห็นป่ะอองลีเฮ้ยโรนัลโดไม่ใช่อองลีนะครับเอฟเฟนแบกเนี่ยก็พอไม่มีตัวแล้วก็ดึงจังหวะก่อนเห็นไหมมันจ่ายไม่ได้นะก็ดึงนิดนึงนะครับดึงจังหวะไปก่อนเนี่ยโดก็ดึงจังหวะ เนี่ยพอเน้นเบ็ดทำแล้วก็เราค่อยแทงประมาณนี้ครับเห็นปะแล้วพอหลุดเข้ามาเนี่ยก็ดึงอีกทีนึงแล้วก็ยิงเสาแรกแต่ลูกนี้ติดเซฟแค่นั้นแหละครับนะ ค่อยๆดึงส่วนมากคือให้เน้นดึงจังหวะไว้ก่อนถ้ามีช่องค่อยจ่ายถ้าไม่มีก็ จ่ายไปตัวที่ง่ายง่ายที่สุดก่อนนะตัวที่โล่งที่สุดก่อนนะครับ เนี่ยอย่างยูเซเห็นไหมเห็นอองลีทำก็ตายเลยตัดหลังเลยนะครับ หลุดมาตรงนี้ ก็ touch back อย่างเดียวนะย้อนกลับหลังแล้วลูกนี้คึงมาแล้วยิงสวยงามเลยครับตรงนี้นะ คือช็อตไหนที่แบบว่าหลุดมาได้แล้วให้มองที่ ข้างหลังกรอบนั้นจะมีตัวเติมขึ้นมามองย้อนหลังนิดนึงนะ touch back กลับไปมันจะแบบมีพื้นที่เล่นเยอะกว่านะครับ เนี่ยก็ช็อตนี้ก็เกมรับก็เล่นกันแล้วเขาจ่ายพลาดนะช็อตนี้เราก็ได้สวนครับ วิ่งลงมารับแล้วยูเซ ใส่กระทิงนี่คือทำให้เบียดได้ด้วยนะยูเซนะครับเนี่ยพอเราขึ้นไม่ได้ปุ๊บเราก็ย้อนก่อนนะถ่ายมาตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบถ่ายบอลไปเรื่อยๆครับมาถึงแบ็คเห็นไหมจากฝั่งซ้ายนู่นมาฝั่งขวาเลยแล้วโดก็หลุดตรงนี้นะครับ โดก็โยกเข้าไปแล้วก็อองลียังไงย้อนมาก่อนครับแล้วก็เห็นยูเซมีพื้นที่ก็ยัดมาแล้วก็โลเข้าไปครับเห็นไหมค่อยๆหาช่องไปเรื่อยๆครับแบบเดี๋ยวมันจะมีมันเองค่อยๆต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องใจร้อนแบบชิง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 มันจะเสียบอลไวนะครับแผนนี้ นะครับมีช่องค่อยจ่ายถ้าไม่มีก็ย้อนกลับหลังหรือให้ตัวที่ง่ายที่สุดก่อนประมาณนั้นนะครับ แผนนี้เกมรับนี่ก็คือเขาจ่ายพลาดนะได้สวนนะครับอองลีมาแล้วจะมีคนลงมารับหนึ่งคนแล้วอีกคนหนึ่งสอดขึ้นไปนะแล้วช็อตนี้โดยิงเลยนะแต่ติดเซฟนะ นี่ครับแล้วช็อตนี้อีกฝั่งเขาขึ้นมานะครับ เราก็กันของเราแต่คือเขาพลาดปุ๊บแล้วเราก็สวนเลยครับเมนดี้ปาขึ้นมาตรงนี้อองลีชิงกระโดครับแล้วเน็ตเวดมารอให้บอลแล้วนี่ครับเห็นอองลีสอดขึ้นมาตรงนี้หลุดเดียวๆแต่ยิงติดนะแต่โดยังซ้ำได้ครับหน้าสองคนคือมันยังช่วยซ้ำได้นะครับ พลาดแล้วยังพอมีแบบมีตัวที่ช่วยซ้ำได้เนาะโอเคนะประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบการเล่นของแผนนี้นะครับ 4-2-2-2 นะใครที่สนใจก็ลองไปปรับเล่นกันได้นะก็ลองดูนะอธิบายไปคร่าวๆประมาณนี้ค่อยๆต่อบอลนะครับต่อไปแบบว่าคือตัวไหนที่ว่างค่อยจ่ายแล้วแบบต่อไปปุ๊บมีช่องเข้าในแล้วค่อยยัดเข้าในเนาะ ประมาณนั้นนะครับนะก็ใครชอบใจการรีวิวแผนการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
Upside down.